ราวที่เกิดขึ้นค่ะ
ก็จริงๆ หนูก็รับรู้พร้อมกับทุกๆคน อันเนี้ยเรื่องจริงค่ะก็คือเหมือนรับรู้แบบข้อมูลที่แบบว่าอ่าค่อนข้างที่จะแบบว่าลึกลับซับซ้อนหรือใด
ค่ะ
ๆ ที่เจ้าหนี้แบบว่าตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้พร้อมทุกๆคนค่ะ
อืม อืมเราไม่ได้รู้เรื่องราวก่อนหน้านี้มาเลย
อืม
อืม
เราไม่ได้รู้เรื่องราวก่อนหน้านี้มาเลย
ไม่รู้ก่อน คืออืมอันเนี้ยไม่ไม่ไม่ทราบจริง ๆค่ะก็ก็มารับทราบพร้อมกับทุกคน
เออ เออหนู
มี
อืม
กับแม่ไม่ได้ติดต่อกันเลยเหรอหรือยังไง
ก่อนหน้านี้คือมีใครมาทวงมีใครมาอย่างนี้กับเราไหม
เออ
ก็เดี๋ยวเอาอ่าติดต่อกับ
อ่า
ติดต่อแม่ไหม
แม่ไหม
อ่า
คือจริงๆอ่ะหนูกับแม่อะคืองอนกันบ่อยอยู่แล้วค่ะงอนแบบคือตามภาษาแบบว่าหนูเป็นเด็กที่แบบขี้น้อยใจอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็แบบงอนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
หนูก็เลือกที่จะแบบเออเมื่อไหร่แม่เขาจะทักมาอะไรเงี้ย ก็คือมันมีงอนกันเล็กๆน้อยๆแต่
อืม
อืม
ว่าด้วยความที่เราแบบ เราก็ไม่คิดว่าการที่เราแบบไม่คุยกันเยอะๆอ่ะมัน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 จะมาถึงแบบว่าเราจะไม่รู้เรื่องของที่อ่าที่มีข่าวขนาดนี้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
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 จริงๆมันมันก็เหมือนงอนๆกัน จริงๆก็มีคุยกันบ้างแต่ประปรายแต่แบบ
อ่า
อืม
ไม่ได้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 ลงลึกว่าเฮ้ยวันนี้เป็นอะไรยังไงถามว่าเอ้ยสบายดีไหมหรืออะไรอย่างงี้มากกว่าค่ะ
อืม
แต่แม่บอกว่าไม่ได้คุยกันมานับปีเป็นปีเลย
อืม เป็นปีไม่เคยคะหนู
ถ้าคุยต่อเจอกันตัวต่อตัวเนี่ยก็คือถูกค่ะก็ประมาณเป็นปีค่ะ
อ๋อ
อืม
ใช่
อืม
กับ
ใช่ค่ะคือหนูอะอยู่กับอ่าหนูมีบ้านค่ะซึ่งมีคุณตาคุณยายแล้วก็พี่สาวอยู่ด้วย
อืม
อืม
แต่ส่วนมากแนทอะแบบทำงานเยอะและช่วงที่ถ่ายรักสิบล้อเนี่ยเราก็ไม่ค่อยได้อยู่บ้านเรานอนกับคุณน้าค่ะคุณน้าก็จะแบบคอยดูแลรับส่งอะไรอย่างเงี้
อืม อืม
อืม
ยค่ะก็คืออืมก็เป็นประมาณนี้
อืม
กับเรื่องที่คุณแม่พูดออกมาเองว่าเอาของเอาของอะไรของเราไปขายอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ของเราที่ให้ไปอะไรอย่างเงี้ยไปขายอะไรอย่างเงี้ยอืม
เออก็ ก็จริงๆมันก็เป็นของนอกกายเนาะถ้าก็เออก็เหมือนที่เขาให้สัมภาษณ์แหละค่ะ
อืม
อืม
จริงๆ
อืม
ก็
คุณแม่มีปัญหาอะไรทางด้านการเงิน
มัน
หรือแบ่ง
มาก่อนไหมคะก่อนหน้านี้
อืม คือถ้าถ้าข้อมูลในข้อเท็จจริงเนี่ยอันเนี้ยหนูอะไม่ทราบค่ะใช่ค่ะ
อืม
เหมือนคือยังไงอะหนูอะเป็นคนที่แบบแฟร์ๆอะแบบมันแมนอะแบบว่าถ้าสมมติว่า เอ่อหนูเป็นคนที่ให้เกียรติแล้วก็ให้อิสระทุกคนอย่างยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าหนูมีเงินเดือนให้ตากับยายหนูก็จะ
อืม
อืม
ไม่ถามว่าเอ้ยตากับยายเอาเงินไปใช้อะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หรือแบบหนูเอาเงินให้น้องส่งน้องเรียนหนังสือนะคะก็หนูหนูก็หนูก็จะไม่ถามว่าเอ้ยเงินเอาไปจ่ายค่าเทอมหรือยังหนูคือหนูจะไม่ไปแบบว่าลงรายละเอียดตรงนั้นเพราะหนูรู้สึกว่ามันเป็นแบบมันเป็นหน้าที่ที่เขาต้องรับผิดชอบเองอะ
อืมอืม อืม อืมมีเจ้าหนี้โทรมาไหมคะ
แต่แม่ไม่ได้มายืมเงินเรามาขอเงินเราอะไรอย่างนี้เลยเหรอคะ
อืม
อ๋อที่ที่หนูรู้เนี่ยเพราะว่าจริงๆเนี่ยเขาอะติดต่อไปทางพี่สาวหนูค่ะพี่นิต้าแล้วทีเนี้ยหนูก็มองว่าเฮ้ยทำไมพี่นิต้าแบบว่า
ค่ะ อ่า
เงียบๆอะไรเงี้ยไปเดินแบบด้วยกัน
อ่าอ่า
อืม
ก็ว่านิต้าเกิดอะไรขึ้น
อืม
หนูก็รับทราบหนูก็โอ้โหนี่คือแบบ
อืม
พี่เราแบบเหมือนรับรู้ก่อน
คือ
อืม
ก็คงรับรู้ด้วยกันอะแต่มันเหมือนเขากำลังแบบเหมือนรับโทรศัพท์อยู่อะไรเงี้ยค่ะ
แนทคือเราไม่รู้ว่าแม่เขาทำงานอะไรยังไงเลยเหรอ
เออแล้วเออ ที่บอกว่าเป็นโมเดลลิ่งหรือนู่น
ว่าเออเขาทำอืมเออ
อ๋อ
นี่นั่นอะไรเงี้ย
คือจริงๆในส่วนของการทำงานเนี่ยคือแม่อะก่อนหน้านี้เขาทำงานกับหนูนะคะ
อืม ค่ะ
อืม
คือเป็นประมาณที่ว่าหนูอะมีผู้จัดการก็คือหนูมีพี่เอแล้วก็
อืม
อืม
อ่า
มีแม่แล้วก็มีช่องค่ะ
อืม
ค่ะ
ทั้งสามคนเนี่ยจะบริหารงานโดยการที่แม่หนูอะเป็นคิวกลาง
อืม
อืม
พี่เอดูแลในเรื่องของแฟนโชว์ที่พี่ๆจะ หนูบ่อยๆนะตาม
อืมอืม
อา
แฟนโชว์ส่วนช่องเนี่ยเขาก็จะดูแลในเรื่องของละครทุกอย่างค่ะ
อ่า
ซึ่งหนูอ่ะก็จะหักให้แม่ สามสิบเปอร์เซ็นต์จากทุกงานที่แม่หาได้แล้วก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์จากอ่างานละครด้วยค่ะ
อืม
เพราะว่าช่องเขาก็ไม่ได้
อืม
อืม
หักหนูอยู่แล้ว
อืม
จนจนถึงทุกวันนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นไหมคะ
ก็ยัง
ใช่ค่ะ มันก็เป็นอย่างนั้นมาเสมอเสมอมาค่ะ
อืม
เออโด
หลังจากเกิดปัญหาโทรหาคุณแม่ยังครับว่าเออเรื่องราวมันเป็น
เออ
มันเป็นยังไง
คุย
ได้คุยกับแม่หรือยัง
อะไรอย่างเงี้ยไหมลูก
โอ้โหถามว่าแต่ว่ายังยังไม่ได้โทรแบบเคลียร์กันขนาดนั้น เพราะว่าส่วนมากคือด้วยด้วยความความตอนนี้เหมือนที่แม่เขาให้สัมภาษณ์อ่ะเขาก็จะ
อืม
อืม
แบบหลบเราไปหลบเรามาอะไรเงี้ยหนูเชื่อว่าถ้าเขาพร้อมอะเขาเขาเขาก็อยากคุยกับเราอยู่แล้ว
อืม
แต่ส่วนตัวหนูอ่ะหนูก็หนูก็อยากคุยกับแม่อยู่แล้วค่ะ
อืม
แต่จำนวนเงินก็ไม่น้อย
อืม
มีมาคุกคามไหมเจ้าหนี้
เหมือน
มี
มี
ต่าง
คุกคามไหม
เจ้าหนี้โทรมาไหมลูก
มาตัวถึงตัวเราไหมลูก
มาเอาอิน
เออ
สำหรับคือหนูว่าคือมันตลกอยู่อย่างหนึ่งนะคะ
อินบงอิน
ก็คือทุกคนอ่ะจะเข้าหาทางพี่สาวหนูไม่ไม่ค่อยมีใครเข้าหาหนูตรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
หนูก็แบบเออ หรือว่าเราดูแบบใจร้ายเกินไปหรือ หรือว่าลุคเราดูแบบดูดูเขาเรียกว่าดูดุอะไรอย่างเงี้ยหนูคิดใจเราก็ไม่ได้ดูดุนะเราออกจะ
เออ
friendly อะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม
รู้สึกยังไงกับชื่อเสียงเราที่สั่งสมมาตั้งนานตรงเนี้ย
ใช่ค่ะแสดงว่าหลัง
ใช่
อืมหนูมองว่ามันมันแยกส่วนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่ง คือหนูเป็นแบบไหนหนูก็ยังเป็นแบบนั้นเสมอมา ส่วนในเรื่องของแม่อะมันเป็นใน
อืม
feel ที่แบบว่าเราต้องให้เกียรติเขาอะคือเหมือนคือเขาจะทำอะไรมันเราไม่สามารถไปบังคับชีวิตเขาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมแต่
ไม่
อืม
พอมาท
คือเราก็ยังไม่ได้คุยกับเขาใช่ไหมหลังจากเกิดเรื่องเขาออก
เกิดเลย
ใช่ค่ะยังยังหนูยังไม่ได้คุยแบบโดยโดยตรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ำอืมคือติดต่อไม่ได้หรือยัง
เหมือนได้
ใช่ไหมคะเป็นเขาว่าแม่ก็มีหนี้แบบ หลักล้านเลย
เหรอ
ห้าล้านอย่างเงี้ย
อืมคือจริงๆอะตรงเนี้ยคือหนูแบบคุยผ่านพี่สาวพี่นิตาเนาะ
อืม
อืม
ก็คือมันเป็นในเรื่องของกระบวนการทางกฎหมายค่ะ
อืม
ซึ่งมันจะมีทางกฎหมายเข้ามาช่วยด้วย
อืม อืม
แล้ว
อืม
และและในช่วงเนี้ยเหมือนจะเป็นเอ่ออยู่ในช่วงการไกล่เกลี่ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะการนัด
อืม
อืม
ไปที่สถานีตำรวจเพื่อ
อืม
อืม
ไกล่เกลี่ยว่าเออจะจะมีการยอมความแต่คงไม่ยอมหรอกแต่มันอาจจะมีหลาย
เออ
ๆอย่างค่ะก็ต้องเป็นกระบวนการทางกฎหมายเราก็ต้องให้เกียรติทางตำรวจแล้วก็แม่แล้วก็เจ้าหนี้ในตรงนั้นด้วยค่ะหนูยังไม่ได้เข้าไปแบบแทรกแซงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ยากมาหลายปี อืม อืม หนูยังไม่ได้เข้าไปช่วยจัดการอะไรใช่ไหม
อืม
มีสิทธิ์ในการจัดการอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้
อืม
เพราะว่ามันเพราะว่าแม่เขาก็อ่าเขาบอกว่าตอนเนี้ยเขากำลังนัดกับกับคุณตำรวจอะค่ะอยู่ใน
อืม
อืม
กระบวนการของกฎหมาย
พอถ้าถึงถึงจุดจริงๆแล้วแม่เขาไม่มีเงินจ่าย
ก็
แต่เนี่ยเรา
จริงๆเราพร้อมเราพร้อมจะช่วยไป support มาช่วยไปช่วยเหลือแม่ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืมคือตอนเนี้ยหนูต้องยอมรับว่าหนูอะดูแลคุณตาคุณยายแล้วก็น้องมาแบบว่า
อ๋อ
อืม
ตลอดเขาเรียกว่าคือหนูเหมือนเป็นหัวหน้าครอบครัวค่ะซึ่งหนูอะก็ยังอยากแบบเอ่อทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดก่อนเพราะว่าตอนนี้คุณตาคุณยายก็แก่แล้วไม่ว่าจะเป็นค่าหมอหรือค่ารักษาพยาบาลใดๆเนี่ยหนู
เออเข้าใจ
อืม
อะเป็นคนที่รับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะในส่วนตรงนั้นอะหนูต้องขอให้หนูอะกลับไปคุยกับทางครอบครัวหนูอีกทีนึงค่ะแต่ยังไงแล้วอะหนูก็เอ่ออยาก
อืม
หน้าที่หลักๆของหนูก็ต้องแบบดูแลคุณตาคุณยายแล้วก็มีน้องอีกค่ะ
ได้ละไอ้ที่บอกที่บอกว่างอนที่ไม่ได้คุยกับคุณแม่เลยคือปัญหาอันนี้
อืม
ปัญหาเรื่องเรื่องเงินไหมฮะ
ถูกไหมเรื่องเงินหรือเรื่องที่เขาเอาของเราไปขายอะไรเงี้ย
อ๋อไม่ใช่ค่ะเงอนงอนแบบประมาณว่าแบบแม่มารับช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
แบบหนูถ่ายละครแล้วมันเลิกดึกใช่ไหมคะแล้วแม่มารับช้าอะไรเงี้ยก็แบบเหมือนแบบงอนงอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออใช่แบบว่าแบบบางทีคือแม่มารับช้าแล้วก็แบบบางทีคือแม่แกแบบว่าเหมือนคือเขามีปัญหาในเรื่องของอ่า
อืม
ลูกอ่าผ่าตัดตาอะไรเงี้ยค่ะซึ่งอ่าแล้วเขาก็จะแบบว่าตาเขาเรียกว่าเหมือนเหมือนตาฝ้าๆแล้วเขาก็ต้องทำกายภาพอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางทีอะเขาก็ลุกไม่ไหวในการที่จะมารับส่งเราแล้วเราก็แบบ
อืม อืม
งอนแบบว่าเออเนี่ยทำไมแบบว่าไม่ไม่ไม่มาหาไม่มารับมาส่งอะไรเงี้ยแต่ว่าน้าเราอ่ะเขาเขาก็เป็นคนแบบมามา standby ตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออแต่เราก็จะงอนงอน
อืม
สรุปคือว่าเรื่องภาระหนี้สินอะเราไม่เคยระระระแคะระคายมาก่อนเลยจนมันเป็น
อืมแต่
อืม
ข่าวถูกไหม
ใช่ค่ะหนูก็รู้พร้อมทุกคน
เออแต่ละ
แม่ได้มาขอโทษเราไหมหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้
ไม่เคย
คือ
ก็ยังไม่ได้
ถามว่าขอโทษไหมหนูว่าคือจริงๆแม่ก็ไม่จำเป็นต้องขอโทษหรอกค่ะเพราะว่ามันก็คือเหมือนที่หนูบอกอ่ะมันเป็นสิทธิของเขาอ่ะที่เขาแบบจะทำอะไรหนูก็ไม่สามารถที่จะแบบห้ามได้อยู่แล้วมันคือมันก็คงเหมือนกับคนที่บอกว่าเหมือนถ้าเรามีลูกเนี่ยเราเราเลี้ยงลูกให้โตขึ้นมาได้แต่เราไม่สามารถเลี้ยงความคิดความอ่านเขาได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็อันเนี้ยถ้าถ้าเป็นในกรณีเนี้ยมันก็อาจจะคล้ายๆกันก็คือทุกคนก็มีสิทธิเสรีภาพทางความคิดซึ่งหนูก็ไม่สามารถไปจำกัดความคิดอะไรใครได้ค่ะ
เออ
จากที่สัมภาษณ์เหมือนคุณแม่จะซีเรียสว่าเจ้าหนี้เนี่ยจะมาต่อว่าเรา
อืมแต่ เรา
อืม
เออ
เรากับพี่สาว
เขาไม่อยากให้ใครมาว่าเราเลย
ก็หนูก็รู้สึกดีใจนะแต่ว่าจริงๆอ่ะเจ้าหนี้ก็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 ไม่มีใครได้มาแบบคุกคาม
อืม
เอามาละลานเรา
หรือว่าคือไม่มีใครแบบมามาต่อว่าหรืออะไรอย่างงี้นะคะเขาก็แบบน่าน่ารักนะคะไม่งั้นเขาก็คงแบบเหมือนเขียนด่าหนูไปแล้วแต่ว่าก็ก็ยังไม่มีนะคะ
นั้นกังวลไหมว่า
อืม
น่าน่า
สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันจะกระทบกับ
เอองานกังวลไหมจะกระทบกับงานชื่อเสียงอะไรอย่างเงี้ย
งานของเราไหมอะไรอย่างเงี้ยเสี่ยงเนาะ
ความน่าเชื่อถือ
อ๋อความน่าเชื่อถือนะ
เชื่อถืออะไรเงี้ย
คือเหมือนที่หนูบอกว่าคือต้องแยกส่วนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนั้นคืออันนั้นอันนั้นอันนั้นคือสิ่งที่แม่ทำแต่ว่า
อืม
ในส่วนตัวหนูอะถามว่ากังกังวลไหมหรอหนูก็
อืม
หนูก็ไม่ได้แบบกังวลมากมายขนาดนั้นค่ะ เพราะว่าเหมือนเราก็รู้อยู่ว่าเราแบบเราเราเป็นยังไงอะค่ะหนูเป็นยังไงหนูก็ยังเป็นอย่างนั้นเหมือนเดิม
อืม อย่างนี้เรียกว่าต้องตัดขาดการทำธุรกิจร่วมกันกับคุณแม่ไปเลยไหมคะ
โอ้โหคำช่างยิ่งใหญ่มากเลยกันนะคะตัดการการทำธุรกิจเหรอคะคือจริงๆหนูเรียกว่าน่าจะมีการแบบเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการบริหารมากกว่าอะไรอย่าง
<laughs> เออ เออใช่ที่ที่เราทำ
อ่า
อ่า
เงี้ยค่ะก็คือหลักๆก็คือจริงๆอ่ะหนูมีผู้จัดการตั้งแบบมีช่องก็มีพี่เออยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มาคุยมาคุยกันอ่าบริหารจัดการตรงนี้มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืม
อย่างก่อนหน้านี้แม่ไม่เคยมายืมเงินหรือมาเอาไปเคลียร์
ขอเราเงินเป็นพิเศษอะไรอย่างนี้เลย
ใช่ไหมไม่มีเนาะ
อ๋อ
ใช่ไหม
คือในส่วนที่หนูมีให้เขาคือหนูก็ให้เขาแบบอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นค่ารักษาพยาบาลเหมือนที่บอกว่าคุณแม่ผ่าตัดตา
อืม
สองข้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็โอนโอนไวใจถึงหนูเป็นคนแบบโอนไวค่ะก็คือแบบว่าหนูก็โอนโอนให้แม่อยู่แล้วค่าทำกายภาพหรือไม่ว่าจะเป็นแบบค่าใช้จ่ายในส่วนอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็มีการดูแลมาตลอดอยู่แล้วค่ะ
ทำงานของเขาไม่มีใช่ไหม อืม
จนถึงวันนี้ก็ยังดูแลอยู่
อืม
ใช่ค่ะจนถึงวันนี้ก็ยังดูแล
อืม
โมเดลลิ่งของแม่ที่แม่บอกว่าให้ชักชวนคนมาลงทุนอันนั้นคือมีอยู่จริงจริงๆใช่ไหมคะ
คืออันนี้หนูหนูไม่ทราบจริงๆค่ะคืออันเนี้ยหนูว่าไม่ทราบเพราะว่า
นั่นสิอืม
เอออืม หนูหนูอันนี้หนูหนูก็ไม่ทราบจริงๆนะคะ
อืม คือมันไม่ได้เป็นอยู่ในส่วนที่เราต้องแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้แม่คืออันนี้ไม่ใช่เลยใช่ไหมโมเดลลิ่งอันเนี้ย
ก็ไม่กล้าพูดว่า อ๋อไม่ใช่ค่ะคือมันก็เหมือนกับการว่าอ่าแม่เขาสมมุติว่าแม่เขาช่วยหางานให้เราเราเราก็ให้แม่เขาสามสิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็มันก็คนละส่วนกันค่ะ
อ่า อ๋อ
ของของนายที่
อืมอืมอืมเออ
ที่ที่โอเค
อย่างแนทเองมีมีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะมีเป็นห่วงแม่ไหมว่าเขาจะคิดมาก
เขาจะเครียดยังไงอะไรเงี้ย
โอ้ในฐานะลูกก็เป็นห่วงอยู่แล้วค่ะคือแบบว่าก็เป็นห่วงว่าถามว่ากลัวเขาจะคิดมากไหมหนูรู้สึกว่าถ้าเขามาถึงตรงนี้ได้ก็สตรองนะเอาแบบตรงๆนะ
อ่า
อืม
อ่า
เพราะว่าเราก็มารู้พร้อมกันหมดนะ
อ่า
เขาก็แบบไม่มันคือมันไม่ได้มีมาก่อนหน้านี้เนาะถ้าถ้าสมมติว่าเจ้าหนี้เขาไม่ไม่ทวงถามหรือเขาไม่โทรมาหาพี่สาวเนี่ยเราเราก็ไม่ทราบก็เป็นห่วงอยู่แล้วค่ะอืมแล้วก็เป็นห่วงในความรู้สึกของคุณตาคุณยายด้วยค่ะซึ่ง
อืม อืม
อ่าเหมือนหนูตั้งแต่หนูเข้าวงการน่ะหนูก็จะบอกเสมอว่าแบบหนูจะแบบดูแลตากับยายให้ดีที่สุดค่ะ
อืมใช่
คือจริงก็ก็ทราบพร้อมๆกันนะคะแต่อ่าแต่ท่านก็ท่านก็จะเป็นในเหมือนท่านอายุเยอะแล้วอะท่านท่านก็ใช้คำว่าแบบอืมก็เข้าใจแล้วก็ต้องยอมรับแค่นั้นแหละค่ะ
อืมอืม
แต่เรื่องนี้ไม่ได้สร้างความแตกหักให้เรากับแม่เลยใช่ไหม
จริงๆก็ไม่ได้สร้างความแตกต่างหรอกค่ะมันเป็นในเรื่องของมันแยกส่วนกันอะอืม